ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณแคมป์หัวน้ำตกตาด ห้วยน้ำใส เกือบ6 โมง
มันกางเต็นท์ได้ไหมมันเปียกไหมมันแฉะเปล่า
กางเต็นท์ได้
แล้วเอาเป
นอนประตูก็ได้
เอานอนประตูก็ได้
เอารถข้ามเลย
เต็นท์มาจะต้องอยู่ข้างล่าง
ได้เดี๋ยวจะไปถามหน่อย ไปถามไปทำลายข้างล่าง
ไม่เอากาวชิ้นมาไม่เอาเป็นเปียก
บริเวณตาดห้วยน้ำใสก็จะมีศาลาอยู่ศาลา เวลาพระท่านมาก็จะมาอาศัยอยู่ตรงนี้ ศาลาโล่งผูกเปได้ทำอาหารได้นะ ข้างหน้าก็ มันจะมีหญ้าหน่อยต้องถางๆเอาเป็นลานโล่งอยู่ อันนั้นทางเดินไป ลำห้วยนะอาบน้ำใช้น้ำ ข้างหลังก็ยังพอผูกเกางเต็นท์ได้นะตรงนั้นเป็นลานบ้านโล่ง อันนี้ก็ กำลังทำกับข้าวเย็นนะ ตอนนี้ก็ โอ้3 นาทีทุ่มหนึ่ง โอเคครับตอนนี้เป็กจะหุงข้าวใน กาต้มน้ำ มีสูตรยังไงบ้างครับเป็กครับ
เทข้าวใส่อย่างเดียวครับ
ประมาณสัก
แล้วน้ำเท่านั้นเลยเหรอ
ใช้ความรู้สึกกะครับ
โอ้โห
พี่มุ้ย
ใช้ความรู้สึกเลยเหรอ
พี่มุ้ยจับ
เพราะเห็นเป็กบอกว่าคราวที่แล้วหม้อขนาดนี้กินได้30 คนนะฮะ <laughs> แต่ว่า30 คนนี่คือ ยังไงครับเป็ก <laughs>
ความรู้สึกครับใช้ความรู้สึกตวง โอเคแล้วนะตรงนู้น ได้อยู่
เฮ้ย ความรู้สึก เมียไม่ด่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
อาบน้ำอยู่สาวๆเลยนะสาวอาบน้ำอยู่
ประมาณสัก ถ้วยหนึ่ง อันนี้จะเป็นถ้วยกระดาษ1ถ้วย กาน้ำใหญ่1หม้อ โอ้ น้ำมันเยอะขนาดนี้
ถ้วยหนึ่งน่าจะครึ่งโลสองถ้วยน่าจะ1 โล
เปิ้ลหยิบมีดข้างพี่เป๊กหน่อย
โอ้น้ำเยอะขนาดนี้เลย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ล้นละ
เดี๋ยว 1 โล พัดเดี๋ยว ใช่ใช่เราต้องบอกก่อนไง
อุ้ย เกินครึ่งแล้วเนี่ยเป็ก ข้าวครึ่งน้ำครึ่งแล้วกัน ก็ตัวปากกาก็หาอะไรปิดไว้นะ แล้วก็ ให้น้ำมันค่อยๆเดือดน้ำค่อยๆไหลออกเหมือนหม้อสนามนะ
ทีเดียวจบเพราะคนมันหลายคนไง
เริ่มสุกแล้วนะครับ โอ้หุงขึ้นหม้อ
ขึ้นหม้อด้วย
อันนี้รอดงรอดง
เอาข้าวสุกแล้ว
ยังรอดงเลยพี่มันยังเละเลย โอเคอาหารเย็นวันนี้นะครับ กี่โมงแล้ว สองทุ่ม 12 นาที อันนี้ ข้าวในหม้อ ข้าวในกาต้มน้ำ กินได้30คน
ครีเอทสุดๆข้าวที่เด็ดนี้ครับ
โอเคมีแกงไก่ ผัดขิงไก่
หมดหรอกนะดูแบบเยอะกันอะ
แกงเขียวหวานผัดผัก นี่แม่ครัวนะแม่ครัว
อันนั้นอะไรอ่ะ
แกงลูกเหลียง หมูลูกเหลียง
อร่อยไหม
ลูกเหลียงอ่ะ กินมาสตออ่ะ
อันนี้เก็บไว้ได้ไม่ทุกคืน
อุ่นไว้นะ อย่าทิ้งนะ ไม่ไอเครื่องแกงใต้เลยมั้ย อย่าทิ้งนะอุ่นไว้ เช้ามา
เพราะว่าพรุ่งนี้มีก๋วยเตี๋ยวอะไร
ให้คลุกข้าว แกงกะทิ
แล้วก็มีกองไฟตรงนี้ โอเคสวัสดียามเช้า อันนี้ก็จะเป็นบริเวณแคมป์นะ พอดีมันมีศาลาอยู่ก็เลย ผูกเปกางเต็นท์กันข้างบนส่วนใหญ่ บรรยากาศแคมป์ยามเช้า
ชาเขียวมันจะ
อยากกินกับเขามั่งจะได้คุย
นี่ก็จะเป็นโซนห้องครัว กำลังนั่งกินกาแฟ ไมโลกันอยู่
วันกินอะไรสักอย่างเนี่ยมันนั่งมองอย่างเดียวไม่ได้ อย่ามาเมื่อคืนเนี่ย
กาแฟไม่ได้
อันนี้ก็จะเป็นแคมป์ด้านล่างนะเมื่อวานนี้ก็กินข้าวเย็นกันตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารก็จะสำหรับ เวลาพระมาธุดงค์นะท่านก็มาอาศัย ตรงนั้น ทางเดินไปลำห้วย ต้นตาดห้วยน้ำใสนะก็เป็นที่อาบน้ำนะ ล้างหน้าล้างตาล้างจานนะครับ รถจอดฝั่งตรงข้ามนี่เดินข้ามมาก็ถึงละ โอเคครับอันนี้คือบรรยากาศ ยามเช้าบริเวณลำห้วยนะ ที่เราใช้ ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำกันนะตอนเช้าก็จะมี เพื่อนๆมาล้างหน้าแปรงฟัน ตรงนี้จะเป็นแอ่งนะ แช่ตัวได้ ลึกอยู่พอสมควรเมตรนิดๆ อันนี้ก็จะเป็นฝาย เลยไปหน่อยก็เป็นหัวน้ำตกแล้วครับอันตรายต้องระวัง น้ำตกสูงประมาณสัก 40-50 เมตรลำห้วยจะมี2สายนะ สายนู้นกับสายนี้แต่ก็คือสายเดียวกันนะมันแค่มันแยกเกาะกลาง เราต้องข้ามสะพานไม้ไผ่มา โอเคบรรยากาศดี